เท่าไหร่คิว
คิวเท่าไหร่ครับ
เก้าสิบสี่ เขาทำอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ เอาไม่ได้เขียนอะไรด้วยทำอะไรเนี่ย
หูไม่ได้ยินผม
มาทำอะไรถามดิ
มาใครครับ
เขามาทำอะไร
มาทำอะไร มาทำอะไร
อ๋อเขียนแล้วเขียนอย่างนี้โอ้โหนี่นี่เลย
อ๋อเขียนมาแล้ว
เป็นเพราะอะไรทำอะไรไม่ดีขึ้นเลยกรรมไงติดขัดไปหมดก็กรรมไงเคยมีตอนนี้ไม่มีเลยก็กรรมไง ช่วยอาจารย์ดูให้หน่อยจะแก้ไขอะไรได้บ้างทำใจเป็นเพราะอะไรจะแก้ไขแบบไหนทำใจ นะทำดีจะได้ทำให้ถูกก็ทำดีไงเคยไปดูอาจารย์ท่านหนึ่งให้อาจารย์ต่อดวงชะตาสะเดาะเคราะห์ให้ไอ้ที่อาจารย์ก็ไม่สามารถช่วยได้นะคนไหนรู้ป่ะเพราะคือกรรมมึงนะ หมดไปหลายพันครับทำมาไม่ถึงเดือนหูกับไม่ได้ยินอีกอาจารย์คนนี้ก็ทำของด้วยตอนนี้ผมก็เลยตกงานทำอะไรไม่ได้เลยเป็นคนหูตึงไปเลยมันเป็นเพราะสาเหตุอะไรก็เวรกรรมไง ช่วยให้ปู่ช่วยผมทีครับผมนะให้กำลังใจได้โอเคนะเออเอา ไงโอเคครบองค์ประชุมมานี่เข้ามาใกล้ นะ ออกนะ นี่ฐานดีดิ ขอพรแล้วกัน คือเวรกรรมเขียนกระดานเนี่ยไว้ เนี่ยเหิน เหินฟ้า นี่ชื่อเขาเขาเขาย้อมผมสีฟ้าไงกลายเป็นเหินฟ้า พี่สอนรามต้องเรียกเขาใหม่แล้วสอนรามเหินฟ้า โอเค ตรงชื่อเลยเหินฟ้าไม่ใช่บีเหินละ
ตอนนี้ก็หูดับเลยอาจารย์
อืมเข้าใจเข้าใจ
เอาออกไม่ได้ยินเลย
อืมรู้แล้วรู้แล้วเวรกรรม
แล้วก่อนที่จะไปหาอาจารย์นั้นเขาก็เสียไปแล้วครับ
อืม อ่ะ
ไม่รู้ก็ทำอะไรไป
เอาแมสออกเอาแมสออกมาเขาไม่ได้ทำอะไรหรอกมันคือเวรกรรมเรา เอาแมสออก แมสออกอ๋อลืมไปหูกู ก็ทีนะ เวรกรรมมานะรู้ป่ะ
แล้วอยากจะถามอาจารย์ว่าเอ่อในตัวแกเนี่ยมีปู่มีปู่มีอะไรอยู่ไหมคะ
อย่าอย่าเรียกลงตอนนี้เลยเชื่อเหอะนะเขาก็เกิดเขานับถือคือนับถือรู้ป่ะ จะลองจะลองดูเหรอเขามีเขาเคยมาลงเหรอ
เออบางครั้งอะ
ทีนี้เปิดจุดไม่ค่อยได้ยินเลย
ผ่าน
ฮะ
ผ่านผ่าน
มันผ่านยังไงวะ
ผ่านแบบว่าของอะไรอย่างเงี้ย
เอามาแบมือ
เปิดให้ผมที โอ้
ถ้ามีอะไรไม่ดีอยากจะให้แบบ
เข้าไปใกล้
ปัดเป่าออกให้หน่อยอะค่ะ
ลงมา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 ลง ลงมาลงมากูบาลงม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 าเออลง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 เอ้ยเออ เอา เป็นไรฮะทำไมมันเป็นชีวิตบรรลัยขนาดนี้เพราะอะไรอะไรไม่ถูกหูก็ตึงหูก็ดับว่ามาดิ ฮะทำอะไรไม่ถูกเมียมาถามดิ กูได้กูช่วยได้แค่นี้แหละเอามาถามเพราะอะไร เอาลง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 กูบาระลงมาลงมาลงมากูบาระระบาระระบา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 ระเออเอากูบาระระบาระระบาระเออเอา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  เอา ทำไมฮะทำไมคุยกันนี่เอาหมากหน่อยไหม ปูอะไรวะ ปูอะไรเนี่ย เสือ หรืออะไรเอามา คุยกัน ฮะ หมากไหม เอาหน่อยไหม เยอะแยะมากมายเวรกรรมนะเนาะ ฮะ เมียมาถามนี่เมียถามเมียถาม
อยากอยากอยากให้ทำอะไรคะ อยากให้ทำอะไรให้ไหม อยากให้ทำอะไรให้ไหม
เออมันทำไม่ค่อยถูกหรอกเออ เออไม่ค่อยปฏิบัติให้เลย
ไม่ค่อยปฏิบัติมึงมาใกล้ๆเออเอาหมากให้เขาหน่อยเอาหมากหน่อยไหม
หมากอะไรถูก
ไม่เอาแล้วเอาสักหน่อยนึงเออเอากินหมากหน่อยไหนก็ลงมาแล้วเอาไปมึงคุยกันเองแล้วกันกูดึงให้ละ
มันลำบากเหลือเกิน
อืม
แล้วปู่จะให้ทำยังไง
มันไม่เคยปฏิบัติให้ เจ้าอะไรอะลูกเอ้ย
อืมเอาฟังในที่เขาเรียกมาด่าอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เป็นโน่นเป็นนี่มาตลอด
มึงคุยดิที่เมียกูเรียกมาแล้วนะไอ้ชิบหายคุย
ทำให้ปู่ดิลูก บอกมันทำให้กู อืม
ให้นั่งให้ปู่เนาะ
กูเสียใจ
ให้นั่งให้ปู่แล้วให้ทำยังไงอีกอะ ให้ทำยังไงอีกให้ปฏิบัติแล้วแล้วให้ทำยังไงต่อ
มึงจะได้ก็ไม่ได้กัน มึงก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ เข้าใจไหม
ลงมานี่หวายตึงเลยอ่ะ หูหูได้ยิน
ลำบากกันไปหมด มึงเคยมีเดี๋ยวนี้มึงมีหรือเปล่า
แล้วจะบอกร่าง
กูเสียใจขนาดไหน
ถ้าอะไรที่ร่างทำไม่ถูกไม่ควรก็ ลูกหลานก็ขออภัยด้วย
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปให้มันปฏิบัตินะลูกนะ
จ้า
จำไว้นะ
ค่ะ
กูเรียกกูเรียกถึงมึง
เดี๋ยวมันจะได้เอง
ค่ะ
ทุกวันนี้มีสักบาทไหม มาหาปู่นี่ก็ดีแล้วให้ปู่ก็เปิดให้มันก็ไม่ค่อย นั่งอะไรปู่เลย เอาใจไปนี่บอกมันด้วย
ค่ะค่ะลูกเข้าใจค่ะแล้วลูกจะบอกร่างให้ค่ะ
กูก็ลำบาก กูก็อยากจะช่วยเหลือพวกมึงมึงไม่เคยทำให้กูเลย มันนานเกินไปลูกมันจะได้ก็ไม่ได้ บอกมันด้วยนะลูกนะ
จ้า
นะ
แล้วลูกจะบอกร่างให้ค่ะ
เข้าใจนะเฮียกูเฮียสอนนะ
ค่ะ ค่ะ
เอาค่อยๆถอยไปนะถอยไปถอยไป
ให้เปิดให้ปู่ก็เปิดญาณให้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่ค่อยปฏิบัติมันก็เลยอยู่อย่างนี้นะปู่
เปิด ปฏิบัติเอา ปฏิบัติเอาปฏิบัติเอา จบเฮียอยู่ที่ปฏิบัตินะกูตอบให้หมดแล้วนะ
ค่ะ
เอาถอยไปจากล่างไปให้หูมันหายตึงแล้วไปนะพอ
อยากให้หูหายอะปู่
เนี่ยตอนนี้หูมันหายแล้วเห็น หูมันหายแล้วเอาไปถอยไป
อยากให้ได้ยินเหมือนเดิมอ่ะ
เอาไปนะหูหายแล้วไปไป ถอยไป
ปู่เปิด เปิดญาณบารมีขอบารมีหน่อยนะปู่นะช่วยเปิดหูตาทิพย์
นำมา
สิ่งทุกอย่างให้ด้วย
เอาไปนะไปนะไป ถอยโทษไปถอดรถไป อืม ไป ไปถอยไป เชิญตามนั้นไอ้เหี้ยนี่กูบอก นะทำ ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวจบ
มันไม่ทำอะไรเลย
ก็ไม่ทำไงไอ้เหี้ยก็ทำไม่
ตัวตัวเองรู้ตัวปู่
เอาไปมึงเมียกับผัวมึงรู้ตัวดีที่สุดเพราะกูไม่รู้ตัวดีเท่ามึงเชิญคิวต่อไป
ให้ แฟนเขาบอกผมจริงๆนะ
อ่าไหนบอกเดี๋ยวแฟนบอกนะอ่ะมึงไปบอกกันนะ เอามาคิวต่อไปไหม
ครับผม